สวัสดีค่ะวันนี้สิมานึ่งปลากระพงเด้อพี่น้องปลากระพงนึ่งมะนาวพี่น้องคนอื่นเอาไว้ยัด ไข่เอาไว้ก่อนนะพี่น้อง ปลาที่ตัดนี่ย้อนหยังพี่น้องมันใหญ่นะคะบ่มีบ่มีหม้อใส่นะพี่น้องบ่มีหม้อนึ่งนะพี่น้อง ก่อนอื่นก่อน ปูพรมอันนี้เลยกับล้างหมดเลยพี่น้อง โรยผักชี โรยน้ำป่นเลยพี่น้อง โรยพื้น ปลาเราก็ใส่ไปเลยพี่น้อง ตัดย้อนหยังหม้อเราน้อยพี่น้องเราก็ใส่จั่งซี้เลยพี่น้อง ใส่ไปเลย หม้อเดือดเราก็ไปนึ่งเลยพี่น้อง เบิ่งเนี่ย หม้อเราน้อยๆพี่น้อง มันใส่ได้พอดีเลยพี่น้องนี่ตัดแล้ว เราบ่ได้เน้นความสวยงามเลยพี่น้องเพราะเรากินเองเนาะ แล้วเราก็มาปิดฝาเลยจ้า อู้ยขนาดนี้ยังล้นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำน้ำจิ้มราดเด้อพี่น้องบัดนี้ ขณะที่รอปลาสุกพี่น้องเราก็ ปั้นน้ำจิ้มก่อนเด้อพี่น้องใส่รากผักชีพริกลงไปเลยพี่น้องกระเทียมพี่น้อง ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่หอมผักชีลงไปพี่น้อง ผักชีนะจ้าเอามือจ้า น้ำไปเนาะ ไปเลยน้ำหลายๆพี่น้อง ใส่น้ำตาลลงไปพี่น้อง บ่มักน้ำตาลก็ใส่หน่อยๆพี่น้องแล้วแต่ตามใจชอบแล้วพี่น้อง ใส่น้ำปลาจ้า ขาดบ่ได้พี่น้องนัวจ้า ใส่หน่อยแซ่บหน่อยแล้วล่ะพี่น้อง น้ำอุ่นเล็กน้อยจ้า ปั่นเลยพี่น้อง มันพอหยาบๆพี่น้อง ได้ประมาณนี้พี่น้องให้ไปราด ตัวปลาได้พี่น้อง ใส่ไฟพี่น้องพี่น้อง น่ากินจ้า หอมเลย อันนี้เราจะราดอีกจ้ะพี่น้องอันนี้เราจะราดอีกจะ ปิดฝาอีกจ้า เสร็จแล้วจ้าสิมาราดน้ำจิ้มอีกเด้อพี่น้อง ราดลงไปเลย แซ่บๆเลยวันนี้พี่น้อง จ้า มาเด้อมากินข้าวนำกันพี่น้อง จากปลากระพงนึ่งมะนาวพี่น้องตัวใหญ่ใหญ่พี่น้องตัวใหญ่แล้วก็เลยได้ตัดครึ่งพี่น้อง โอ้ใส่หมดเลยพี่น้อง โรยหน้าด้วยผักชีจ้า เขาว่ามีหม้อไฟเนาะพี่น้อง เขาก็ทำแบบนี้ละจ้าน่ากินนะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยพอบ้านมักต้นหอมผักชีพี่น้อง แต่งด้วยมะนาวจ้า ตกแต่งเพื่อความสวยงามพี่น้อง ใส่ กระเทียม ปาดบางๆพี่น้อง น่ากินนะจ้าทุกคนขอโทษเด้อเอาใส่มือพี่น้องบ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง ให้อภัยกันได้ใช่ไหมจ้าทุกคน เสร็จแล้วจ้าฝากไปเด้อพี่น้องฝาก คลิปปลานึ่งมะนาวพี่น้องปลากระพงนึ่งมะนาวเลยเด้อมื้อนี้กล่าวคำว่าสวัสดีนะจ้า แซ่บๆจ้า ปลากระพงนึ่งมะนาว ปลากระพงนึ่งมะนาวจ้าสีมือบ้านกูยบุรีรัมย์พี่น้องมาเด้อ หมุนก่อนไปหมุนหมุนก่อนพี่น้อง สิได้กินบ่เนาะพี่น้องหมุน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  เออ